คุณป้าขา
ขา
ขา
ระบายสีแบบนี้ระบายยากไหมคะ
ไม่ได้ค่ะนิดเดียวเองค่ะ
เหรอไม่ยากเหรอคะ
นี่ใส่ชุดนอนมาทำเลยนะเนี่ย
<laughs> ทำไมไม่อาบน้ำก่อนล่ะคะ
แม่ก็หนูหนาวดีค่ะ
ใส่ชุดนอนมาดูเลย วิธีการระบายระบายยังไงคะ
ระบายแบบนี้อะค่ะ
ทำยังไงคะ
แบบนี้แบบนี้แบบนี้
แล้วเวลาเปลี่ยนจุ่มสีต้องจุ่มสียังไงต้องเปลี่ยนสียังไงคะ
ล้างสี
อ๋อต้องล้างสีก่อน
แล้วก็ตุ่ม แล้วพอเสร็จก็หนูจะมาดูได้เลยค่ะ
อ๋อ ระบายสีอะไรบ้างคะเนี่ย
อันนี้คือ หัวสีเหลืองค่ะอันนี้คือ
หัวสีเหลือง yellow
แว่นตาสีน้ำเงินค่ะ
ตาสีน้ำเงิน
นี่คือจมูกสีน้ำเงินค่ะ
ค่ะ
นี่ ปากก็น้องไม่ชา
ปากยังไม่ทา
อันนี้ห่วงรางสีเขียวกับสีชมพู สี บะอันนี้สีเขียวค่ะอันนี้แล้ว สีแดงค่ะ
ค่ะ
แล้ววันนี้ก็สีแดงค่ะ
เหมือนพี่หมีมากเลยไม่เหมือนพี่ลิงนะ ใช่พี่ลิงหรือเปล่าเหมือนพี่หมีมากกว่านะป้าว่า
ใช่
เนี่ย
โดดลองคู่กันเลยไหม
มาคู่กันอันนี้ผลงานเก่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ผลงานเก่ามีอะไรอีกอันนึง ผลงานเก่านะคะโอ้โหมีไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ครีบเหลืองตาดำ ครีบเหลืองตาดำ ส่วนอันนี้อะไรคะเนี่ย
หมีค่ะ
พี่หมีอ๋อพี่หมีตัวเล็กเหรออ๋อ ตัวนี้เหมือนลิงลิงตัวโตลิงตัวแก่อย่างนี้เหรอคะ อ๋อ ดูพี่นกพี่นกก็มาเล่นกับเราเห็นไหมเนี่ย พี่นกมาทำรัง
จะมาทำบัน จะมาทำรังว่าเราได้ไงพี่นุ๊ก
อยู่ด้วยกันค่ะให้พี่นกอยู่ด้วย แบ่งปันให้พี่นกอยู่ด้วยมีพื้นที่เยอะให้พี่นกอยู่ด้วยหน่อยเห็นไหมมีป่า พี่นกมาอยู่ในป่าเรา นะคะ ระบายสีให้พี่นกดูหน่อย ระบายให้เสร็จเลย
มันเหมือนเกิดสายอ่ะ เมื่อวานหนูพา คนนี้ไปเที่ยวพาคนนี้ไปเที่ยว
ระบายสีแบบนี้ระบายยากไหมคะ
ไม่ได้ค่ะนิดเดียวเองค่ะ
เหรอไม่ยากเหรอคะ
หรือว่าจะเอาพี่ลิงพี่
ระบายยังไง
นี้กับพี่นี้ก็ได้เลยค่ะเลือกที่นู้นได้เลยค่ะ
ค่ะ วิธีการระบายยังไงคะ
ระบายแบบนี้อะค่ะ
อ่ะทำยังไงคะ
แบบนี้แบบนี้แบบนี้
อืม แล้วเวลาเปลี่ยนจุ่มสีต้องจุ่มสียังไงต้องเปลี่ยนสียังไงคะ
ล้างสี
อ๋อต้องล้างสีก่อน
ก็ตุ่ม แล้วพอเสร็จก็หนูจะมาดูได้เลยค่ะ
อืม อ่ะเปลี่ยนสีทำไงคะ
ต้องล้างหนูไม่ได้เปลี่ยนสีค่ะหนูอ่านสีแดง
เอาสีเดิมโอเคเอาสีเดิม ระบาย
นี่ใส่ชุดนอนมาทำเลยนะเนี่ย
<laughs> ทำไมไม่อาบน้ำก่อนล่ะคะ
ก็หนูหนานดีค่ะ
ใส่ชุดนอนมาดูเลย
ป้าก็ใส่ชุดเดิม
อืม
Alright, alright. Okay, okay.